โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมในเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็ ซึ่งวันนี้ ผมชี้แจงก่อนนะช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปมากนะครับ ผมขอชี้แจงก่อนนะก่อนเข้าเรื่องของเรานะวันนี้ ผมอาจจะไม่ลงคลิปมากนะ เนื่องจากผมติดงานของวิทยาลัยแล้วก็งานเยอะแยะมากตอนนี้นะครับอาจไม่มีเวลา เมื่อวานวันพุธผมไม่ได้ live stream แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปตั้ง2 วันนะครับ คือว่ามันงานค่อนข้างเยอะมากผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ลงคลิปหรืออะไรยังไงนะครับขอโทษด้วยจริงๆนะครับโอเคครับ มันซึ่งแบบเวลามันไม่พอจริงครับก็ขอโทษด้วยนะครับโอเคครับ วันนี้ผมจะมาเล่น ทีม ตัวบินแบบบินคู่นะครับเปิดมาก็น่าแปลกเลยใช่ไหมล่ะเอ้ยผมลืมใส่วอจระเข้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลืมถอดไอ้นี่ออก วอจระเข้ลืมใส่มาได้ไงเนี่ย โอเคนี่ครับผมจะมาเล่นตัวบินคู่นะครับ ก็คือ ลีโอนาร์ดรถไฟด่วนพิเศษแล้วก็เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดบินนะ นี่นะครับ เกียร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเกียร์นะครับแล้วก็ เกียร์2ตัวผมก็ใส่เป็นปืนนะตัวนี้โอเคนะครับมาดูที่ skill คร่าวๆเนี่ยนะครับ status ก็มันก็ เดินช้าปกติแหละไม่มีอะไรมากนะ status ตอนนี้คือโจมตี1.7 ล้านนะครับใช่ปะ1.7 ล้านนะครับ ใช่1.7 ล้านแล้วก็เลือดที่5 ล้านนะ skill ที่1ครับเพิ่มระยะโจมตีแล้วก็เพิ่มอัตราหลบทักษะอัตราหลบ skill อัตราหลบหลีกนะครับ ก็คือหลบ skill 20หลบหลีก20ก็เฉยๆครับเป็นตัวบินนะครับแล้วก็สอนยกเลิกต่อศัตรูและทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังคือแบบ ปวดนิดเดียวจึ้งนึงอ่ะมันก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากผมคาดหวังตีป้อมอยู่แล้วนะแล้วก็ พอตัวที่เอ็ดเวิร์ดครับพลังโจมตีที่500,000นะครับเลือดที่3 ล้านนะ skill ที่1ครับเพิ่มอัตราชาร์จทักษะแล้วก็ เพิ่มอัตราแม่นยำทักษะนะก็เพิ่มอันนี้ก็เฉยๆครับแล้วก็อันนี้ผมจำความกว้างไม่ได้นะผมจำความกว้างไม่ได้จริงๆนะแล้วก็ skill ที่2นะครับ ยกเลิกต่างของศัตรูแล้วก็สร้างความเสียหาย30เท่าก็คือแบบ ยิง damage skill ลงไปซึ่งเราไม่ได้หวังอยู่แล้วนะเราหวังแค่ตีป้อมอยู่แล้วมาโอเคครับมาตีพี่ดีกว่านะครับ คือไม่ได้เจอกันนานก็ตี ลงคลิปสักหน่อยนะครับเราไม่ได้ลงคลิปตั้ง 2-3 วันไม่รู้ว่าคนดูจะหายไปหรือเปล่านะโอเคเขามีตัวกันบินนะครับ ผมไม่รู้ว่าใส่ทีมอย่างนี้มันทีมจะให้ทำให้ทีมผมบางหรือเปล่านะคือว่าผมไม่เคยเล่นไงเข้าใจป่ะครับผมไม่เคยเล่นทีมแบบบินคู่นะ ไม่รู้ว่ามันจะทำให้ทีมผมบางลงไหมนะ ผมคิดว่ามันบางลงแต่ว่าลองเล่นดูเผื่อมันเล่นหนุนขำๆไง เล่นบินคู่อาจจะจบไวขึ้นอะไรเงี้ยแบบ ตัวกระบินเขาเคลียร์ไม่ทันเนาะ นี่เห็นปะ คือที่ผมไม่อยากเล่นบินคู่ก็คือแบบเอ็ดเวิร์ดมันบินมาช้ากว่าลีโอนาร์ดเยอะมากนะ หนึ่งมันเพราะว่ามันหนึ่งมันเพิ่มทักษะอัตราใช้ skill 40ใช่ปะและยังยิง damage skill อีกมันกว่าจะถึงป้อมอ่ะมันค่อนข้างที่จะช้านะตัวเอ็ดเวิร์ดอ่ะ แต่ถ้าใครไม่มีก็มันก็ใช้ได้ครับมันไม่ได้แย่มากนะ โอเคก็ชนะไปครับตาแรกนะครับ ถือว่าเปิดประเดิมได้สวยนะตอนนี้ผมก็เพชร3มาแหละ ที่จริงมันผมไม่ค่อยได้รันช่วงนี้คือแบบไม่มีเวลาเล่นจริงครับไม่มีจริงๆอ่ะ อีกอย่างหนึ่งคือผมติดเกมเกนชินด้วย เนอะอีกอย่างหนึ่งคือผมติดเกมเกชินนะเกนชินเฮ้ยพูดเกนชินนะครับพูดติดคือช่วงนี้ผมติดเกนชินไปหน่อยนะซึ่งผมอัดให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่าผมไม่มีข้อมูลแล้วก็มีอะไรแล้วก็เล่นไม่เป็นด้วยนะครับ คือแล้วผมไม่อยากอัดคลิปเพราะว่าถ้าอัดคลิปไปด้วยแบตจะค่อนข้างจะเปลืองมากนะครับแบบจะลดหวบเลย ผมก็เลยยังไม่ทำดีกว่านะครับ อาจจะมาไลฟ์คุกกี้รัน คือว่าผมดูก่อนว่าถ้าผมว่างสักศุกร์เสาร์นี่ผมอาจจะ stream ศุกร์เสาร์ก็ได้นะครับ stream อาจจะ stream คุกกี้รันนะครับประมาณนี้นะ อาจจะไม่ stream แต่ LINE Rangers อย่างเดียวนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อมากนะครับถ้าตอนนี้มันไม่มีกิจกรรมอะไรเลยนะครับ มันค่อนข้างจะน่าเบื่อมากๆเลยนะครับผมก็เลยยังไม่ stream เนาะ มันค่อนข้างจะน่าเบื่อมากนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับ ตอนนี้แบบโอ้โห ส่วนก็เก็บเพชรให้ดีๆแล้วครับช่วงนี้ก็ เก็บเพชรไว้คิดมั่นนะครับผมก็เก็บเหมือนกันซึ่งอาจจะเก็บน้อยเก็บเป็นพิเศษนะเพราะว่าผมก็มือลั่นอีกแล้วนะครับ คือผมมือลั่นอาวุธเว้ยเห็นคลิปวันนั้นไหมที่ผมลง stream ตัดมาจาก stream อะ ที่ไปเปิดกาชา ID 2ปุ๊บ มือคันไม้คันมือมาเปิด ID หลักไม่ออก ไม่ออกซึ่งผมไม่ได้เสียใจนะคือแบบไม่ออกก็ไม่เป็นไรอะไร แต่ว่าก็ รอคิดมัดดีกว่านะครับซึ่ง ไม่คือผมหาเพชรได้800แล้วแหละ800อยู่แล้วแหละไง600แน่ๆขั้นต่ำผมได้เปิด3รอบแน่ๆไง ผมก็เลย เฉยๆอ่ะ เพชรมันค่อนข้างจะหาได้อยู่นะครับ เพชรก็เพชรฟรีจาก PVP อ่ะเพชร Master 2 Master 3ไหมเพชร Master 3ไหมมันก็เลยชิวๆหน่อยนะครับผมก็เลยแบบ ชิวๆอะครับประมาณนี้ที่จริงมันก็ไม่ชิวหรอกแผนก็ค่อนข้างจะพังแต่มันก็ โอเคอะเห็นปะ เล่นตัวบิน2ตัวมันทำให้ทีมบางเยอะๆมากๆไม่ผมลอง test อะไรล่ะ test กับ บอสแสงนะครับว่าไม่ใช่บอสแสงบอสการบินนะว่ามัน ตีทะลุมาหรือเปล่าแต่ว่าก็ยังโดนตัวบอสการบินตีอยู่ดีหรือว่าเขาใส่เกียร์ดีก็ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ นะ เนี่ยก็น่าจะชนะนะ ไม่น่าจะพลิกอะไรนะ นี่น่าจะชนะนะครับ โอเคชนะไป ก็ถือว่ามันก็ชนะง่ายขึ้นนะไม่รู้ว่าบอทตอนนี้ก็คือวันพฤหัสวันพุธแล้วนะมันก็ไม่รู้ว่าแบบ คือผมอัดคืนวันพุธ ผมอัดคืนพุธผมจะลงวันพฤหัสนะโอเค คือว่ามันก็บอทก็ไม่ได้อ่อนนะเอาจริงๆ ไม่รู้ว่าอาทิตย์นี้น่าจะตึงนะครับทุกคน อาทิตย์นี้น่าจะค่อนข้างที่จะตึงมากนะครับ PP เพราะว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะครับ ส่วนเดือนหน้าเดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดตอะไรเหมือนกันนะครับว่าเปิดกาชาหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าเปิดกาชานี่ดูก่อนนะว่าผมจะเปิดดีหรือเปล่านะครับถ้ามีธาตุไฟจำจับมาผมเปิด ถ้ามีธาตุไฟจำจับมาผมเปิดถ้าไม่มีธาตุไฟผมก็ไม่เปิดนะครับผมก็จะใช้แค่ตั๋วกาชามาเปิดเนาะ ทุก ID นะครับแต่ว่า ID 3นี่ผม ID 3นี่ผมต้องดูก่อนว่า จะเปิดไหมเพราะว่าตัว Ranger ค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ คือว่าผมมีคลิปมีโปรเจกต์ใหญ่อยู่ผมยังไม่ spoil นะผมก็เก็บไว้อยู่นะครับโอเคไม่ spoil นะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอโทษด้วยจริงๆนะครับวันนี้อาจจะไม่ลงคลิปเป็นพิเศษหรือไม่ได้ stream ตามที่ปกติเนาะซึ่งงานเยอะมากนะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ เจอกันครับ